สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราก็อยู่ใน map map อะไรไม่รู้อะลืมชื่อแล้วกู นะ <laughs> ครับผมก็วันนี้เราก็จะมารีวิวอ่าตัว อ่า ไอตัวกล้องนะผมตัวกล้องไททันตัวกล้องอัพไออันอันนั้นแหละครับผม เออแล้วกูต้องขึ้นรูปกูต้องขึ้นรูปไหมเนี่ยไม่ต้องนะผมอ่ะวันนี้เราแค่มารีวิว skill นะผมอ่า part part อ่า part ที่แล้วเราสอนวิธีการหาอ่า แขนของอันนั้นครับเออนั่นแหละโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิว skill กันนะครับผมปะ มานี่ครับผมเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวผม คือไททันอ่าไททันกล้องนะครับผมเป็นไททันกล้องเขาเรียกแบบนี้ด้วยกันนะครับผมไม่รู้ชื่อลืมชื่ออีกแล้ว ครับผมอ่าคุณจะเห็นแถบด้านล่างครับผมให้เราค่าสามสิบคิวนะครับผม แล้วแขนเรามันจึงงอกครับ เอาไอ้เหี้ยกูไม่เห็นผมกด skill นะอ่าช่างเถอะครับอ่า skill ที่หนึ่งคือการพ่นไฟนะครับที่ผมกดตะกี้นะครับผมอ่านั่นแหละแต่มันถามว่ามันโหดไหมก็ นั่นเองครับ เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เลย อ่า ถามว่ามันโหดไหมก็ ไม่ ไม่รู้แล้วแล้วแต่บางคนนะครับแต่ผมว่า โคตรกากครับผมกากมากครับผม skill ไฟอ่ะถามว่าโหดไหมเออกูพูดกี่รอบแล้วมันก็โหดครับโหดสำหรับคนดูอ่ะนะครับผมอ่ะ แป๊บนึง อ่า ครับผมถามว่ามันโหดไหม ดูครับ เอ้ยทำไมมึงไม่มี damage อ่ะโอ้โห ดูคุณดู damage ครับผมไอ้นี่นะผมอ่ะถามว่าไฟโหโหดไหมก็ไม่ผมเป็นผมผมไม่โหดนะมันไม่โหดมาก กาก <laughs> มันกากมากเลย อ่า กิวที่สองครับเป็น skill อ๋อ skill พ่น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  พ่นปืนครับนี่ปืนอันอันอันที่เราใกล้ๆแขนเราสองห้าเนี่ย เดี๋ยวกดปุ๊บเอ้ยเด็กขึ้นมาดิ อืม รอรอครับรอคูดาวครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ แรงโคตรเลย skill นะแรงมากครับมันแรงมากเห็นปะ เห็นปะ เป็น skill ที่โคตรโหดครับเห็นปะ โหดจริงนะครับผมอ่ะต่อไป skill ที่สามครับเป็น skill กระทืบส้นตีนครับอ่ากระทืบส้นตีน skill ที่แรง เป็น skill ที่แรงอยู่นะครับ ตัว skill ที่สี่ครับ skill ที่สี่คืออะไรวะ อ๋อ skill ที่สี่เราต้องมีแขนก่อนนะผมอ่าเป็น skill ที่ ใช้แขนนะครับอ่าต่อไป skill ที่ห้า skill ที่ห้าคือยิงปืนนะอุ้ย มึงแรงจ้ะนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าเดี๋ยวมาดู skill กันนะ ปุ่มยิงปุ๊บโอ้ย แรงมากครับ skill ปืนแต่ cooldown นานอยู่นะครับ เห็นปะอุ้ยแรงโคตรเลยนะอ่าปะ จะไปเราจะไปดูแขนกันนะผมปะ เอานะครับนี่คือแขนต่อไปครับผมอ่านี่คือแขนเลื่อยไฟฟ้านะผมอ่า ผมก็จะมี skill ให้ด้วยนะเป็น skill เลื่อนเนี่ยไอ้เลื่อยเลื่อยเออได้ผมเห็นปะ เป็น skill ที่โหดเลยนะผมอ่า skill ถามว่าเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับแต่ skill ที่สี่จะใช้ได้เลยนะผมเรามาดู skill ที่สี่กันครับ โอ้ยเลื่อยเลื่อยนะเป็นเลื่อย เลื่อยนะเลื่อยอย่างเดียวครับโอเคมีแค่นี้ครับ skill นี้นะครับผมไปต่อ มาครับผมอ่านี่ skill ต่อไปคือ skill ดูดฮะนี่เห็นปะ skill เขาเรียกว่า skill แม่เหล็กกันขอเรียกว่าแม่เหล็กครับผมอ่ะ มาดู skill เสริมกันครับผมอ่า skill เสริมก็คือมันจะมี skill ให้ด้วยนะครับผมแต่ skill นี้มันต้องใช้กับมอนนะครับ เดี๋ยวเสกมอนก็ได้ว่ะอ่ะ เอา มาแล้วผมปะ คือถ้าเรากดปุ๊บแล้วผมมันก็จะสามารถเลือกจุดแล้วก็เห็นปะ โอ้มดูดได้ตัวเดียวนะผม skill ถ้าเรากด skill นะครับผมแต่ถ้าเรา เนี่ยอย่างเช่นแบบมีหลายๆตัวครับ แต่ถ้าเรากด skill สี่ครับ ปูม โอมโอ้ย ถามว่าแรงไหมครับแรงครับผมแรงอยู่นะครับว่า มีแค่ครับ skill นี้ไปต่อไป skill ต่อไปครับผมฟาร์มเรียบร้อยไป มา skill นี้คือ skill ปืนปืนใหญ่นะผมอ่าปืนใหญ่นะผมใครที่เล่นในมือถือก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะผมแต่ถ้าใครที่เล่นในคอมก็เล่นง่ายครับ แต่ถ้าในมือถือมันมี shift lock ก็ดีเลยอ่านะครับ แต่ skill นี้มันก็จะมี skill เสริมให้ครับผม skill ยิงปืนเนี่ย ปุ้ม ครับเป็น skill ที่แรงอยู่ใช้ได้นะครับเป็น มาเป็นหนูทดลองให้กูดิท่าน อ่าแล้วป่าเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงปุ๊บ ป้าผมให้นะครับแม่งไม่โดนอีกครับผมเอาใหม่นะครับ ปุ๊บโอ้โหแรงใช้ได้นะครับ อาจจะไป skill ที่สี่ครับ skill สี่เหมือนเดิมนะครับปากดครับ อันนี้เราต้องกดกดด้วยนะครับ โอ้โหทำไมเกมกูกระตุกวะเนี่ย โอ้ยไม่โดนเลยครับบางอันก็โดนบางอันก็ไม่โดนนะฮะ skill ที่กากจริงๆไม่อะมันโหดนะผมแต่มันไม่มี shift lock ไงเห็นปะ คือมันจะ มันจะ มันเออนั่นน่ะถ้าเราชี้ไปทางไหนมันก็ดียิงตามนะเห็นปะ ต่อไป skill ต่อไปครับคือ skill อ่า อะไรวะ ถังเคมีนะครับอ่าถ้าเรายิงมันจะมี skill ให้นะนี่เห็นปะ กดปุ๊บ เป็น skill ที่แรงครับ อุ้ยแรงมากครับผมมันเป็นสารเคมีนะผม ส่วน skill ที่สี่ครับ skill ที่สี่ก็ กดเลยครับผมปุ๊บ โอ้โหแรงมากโอ้โหดูดูดู เป็นไง เป็น skill พ่นยานะครับไม่พ่นพ่นเคมีครับไม่พูดไม่ดีนะครับ ต่อไป skill ต่อไปครับนี่ครับผม skill ที่ดีที่สุดคือ skill นี้เลยครับ เนี่ยแต่ถ้าเรากด skill นะกดแต่กดที่มันมีให้นะผมก็กดปุ๊บ นี่ครับผมมันก็จะมี ถึงสี่อันเลยนะผม skill อ่ะนะผมอ่านะครับเดี๋ยวเรา skill ที่หนึ่งครับผม skill ที่หนึ่งคือการ อ่ะยังยังเรายังไม่มีพลังครับ อ๋อ ลืมโทษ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  อ่ามันต้องมีมันก็มีมอนก่อนนะครับลืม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 ขอขอโทษครับพอดี อันนี้เกินนะครับเฮ้ยกูกดไม่ได้เออ อ่ามา อ่า skill นะผม skill skill นี้นะก็คือการ เขาเรียกว่า หยิบมอนครับแล้วก็ปาครับผม โห skill โคตรดังครับอ่านั่นแหละ เป็น skill ที่ไม่ค่อยโหดครับแม่งตีได้ตัวเดียวอ่ะนะครับส่วน skill นี้คือการ ต่อยครับผมถ้าต่อยปุ๊บมันก็จะมี อ้าวมันไม่มีนี่หว่า อ่าดูเสกเสกอันนี้ก็ได้ครับพี่ อ่านี่นะผมอ่า กดปุ๊บ ต่อยปุ๊บเห็นว่าเราก็ต้องเพิ่มครับพลังเราก็ต้องเพิ่มนะครับ อ่า ต่อไป skill นี้ก็คือ skill นี้ก็คือการยิงครับ ยิงตาม ตามที่เราชี้ครับ เพื่อ skill หมด มา ยิง โอ้แรงนะผมเป็น skill ที่แรงใช้ได้เลยนะครับ อ่าต่อไปเราต่อยกันต่อยเพิ่มพลังนะครับที่จริงเรามี มีวิธีการเพิ่มพลังที่เร็วนะครับ อ่าไป ส่วน skill นี้เป็น skill ที่โคตรโหดเลยครับผมอ่า ถามว่ามันโหดยังไงนะผมนี่นะครับผมมันจะเป็นเลเซอร์นะครับ นี่เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ อ่าเดี๋ยวผมลองอีกรอบนะครับ อ่าเฮียไม่โดน เฮ้ยมึงไม่โดน เอาพลังกูหมดอีก เอาใหม่ครับ ต่อยครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิด เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวค่อยใช้ได้กิวฟรีครับ เอาลืมบอกว่าถ้าไอ้สีสีฟ้าเราเกือบเต็มครับมันก็จะตีแบบเอ้ยมันจะเปลี่ยนการตีเป็นเหมือนดาบอะ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นปะ เป็น skill ที่โคตรแรงครับผมนี่เห็นปะ เป็นดาบทีเดียวแม่งโคตรแรงครับ อ่ามาอ่ามาดู skill นี้กันนี่นะ skill เลเซอร์ครับ พ่นปุ๊บโอ้โหมึงคุณดูครับ มึงดูครับ โอ้โหไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำแบบเป็น skill ที่แรง ใช้ได้เลยนะครับ มาต่อไป skill skill สี่ครับเป็น skill อ่า skill ของตัวนี้นะครับผมอ่า กูจะเรียกอะไรวะ เออเรียกแบบนี้อ่ามา อ่า skill นี้นะผมก็ อ่าเวลากดปุ๊บ นี่ครับเหมือนเราดูดพลังอะเห็นปะ คืออ่าเวลาไอ้มอนมันตี คัดครับ เดี๋ยวผมรอมันปล่อย skill ครับ ที่จริงมันก็ดูดนั่นแหละมันดูดหมดอ่าปล่อยปุ๊บนี่กดปุ๊บ เอาเหี้ยโอ้โหเกม bug อีกสุดยอดนะผมอ่ะ ถ้าถามว่า skill สี่มันทำอะไรได้นะไอ้ skill ที่มัน อันนั้นแหละก็คือเวลามอนตัวไหนยิงยิงใส่เราหรือว่าตีตีเรานะผม อ่าขีดสีฟ้าเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพิ่มเยอะด้วยนะครับ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ตัวเอ้ยแล้วแต่ตัวนะผมตัวไหนโหดก็เพิ่มเยอะครับตัวไหนกากก็นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมลองจีเหลี่ยม ครับไอเหลี่ยมนะครับขอเรียกว่าไอเหลี่ยมแล้วกัน อ่าจีเหลี่ยมเลยไอเหลี่ยม อ่า กดปุ๊บแล้วโอ้ยหมูเกมบั๊ก เอาช่างแม่งครับโอเคนะผมอ่าแล้วถามว่าตัวนี้โหดไหมก็ ปานกลางครับผมอ่าปานกลางครับผมโอเค ผมรีวิวแค่นี้นะผมใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยผม ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็ บอกได้นะผมไอตัวข้างล้างผมยังไม่ได้ครับกูเล่นไม่เป็นเอาโอเค ใครชอบก็นั่นแหละนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยผมไปแล้วนะครับไว้เจอกัน